ถ้าจะทำประกันสุขภาพเนี่ยต้องตรวจสุขภาพไหมนะคะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะแล้วก็อายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีสำหรับการทำประกันสุขภาพนะคะ สุขภาพนะไม่เกี่ยวกับประกันชีวิตนะสำหรับประกันสุขภาพอายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ก็สามารถยื่นเรื่องได้เลยนะคะ แต่ถ้า ห้าสิบหก ปีเป็นต้นไปแล้ว อันนี้ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ว่าท่านมีสุขภาพปกติดีไหมนะคะ ถ้าสุขภาพปกติดีเขาก็จะให้แค่ตรวจตามเกณฑ์เฉยๆค่ะ หาค่าน้ำตาลในเลือดวัดความดันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าท่านที่อายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปรากฏว่ามีโรคประจำตัวนะคะ บริษัทอาจจะขอประวัตินะคะ เพื่อที่จะมาพิจารณาดู และถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วมี อะไรอยากรู้เพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะขอให้ท่านไปตรวจสุขภาพเพิ่มนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่มีอะไรหนักๆจริงๆ ก็จะไม่ขอให้ตรวจสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ แต่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าหากเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ก่อนที่บริษัทจะรับทำประกันแล้วบริษัทบอกว่าให้ไปตรวจสุขภาพมารีบไปตรวจก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันคือข้อดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราตรวจสุขภาพแล้วอะค่ะ บริษัทก็จะเห็นแล้วว่า ผลตรวจสุขภาพของเรามีอะไรยังไงบ้างนะคะ และ เขารับ พิจารณาอนุมัติประกันให้ นั่นหมายความว่าเขายอมรับ ในประวัติสุขภาพที่เราไปตรวจมาให้แล้วเรียบร้อย นั่นคือข้อดีสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ทางบริษัทประกันบอกว่าให้ไปตรวจสุขภาพมา ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่เขายังให้โอกาสเขายังไม่ปฏิเสธในทันทีนะคะ ท่านใดได้ฟังคลิปแล้วเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะ แชร์ออกไปนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ